นิยายเสียงเรื่องเถ้าแก่ขั้นเทพ ตอนที่ 68 ไปหาอะไรกิน ด้วยฐานะแห่งเถ้าแก่ร้านลัวฉวนจึงไม่มีข้อจำกัดแต่อย่างใด ดังนั้นจึงเล่นกี่ชั่วโมงย่อมทำได้ แน่นอนว่าเหยาชื่อหยานที่เป็นเสมียนร้านก็เช่นกัน นางเข้าเล่นหอคอยแห่งการทดสอบ โดยตลอดช่วงเวลาที่ไม่มีลูกค้า แต่นางก็ไม่ได้ปิดการรับรู้โลกภายนอกเหมือนอย่างลัวฉวน เฮ้อช่างมันไปก่อน ไปหาอะไรกินดีกว่า ลัวฉวนถอนหายใจก่อนจะตัดสินใจไปหาอะไรรับประทาน เถ้าแก่ ข้าขอไปด้วยได้หรือไม่ เหยาชื่อหยานกล่าวถาม โดยอยู่แต่ในร้านมานานแล้ว กล่าวตามตรง เหยาชื่อหยานค่อนข้างเบื่อหน่ายไม่น้อย ลัวฉวนไม่คิดอันใดมาก พร้อมกับพยักหน้ารับ ได้สิ ไปกัน เช่นนี้คนทั้งสองจึงออกจากร้านต้นตำรับพร้อมกัน และเดินออกไปจากตรอก ในช่วงเย็นถือว่าเป็นเวลาอันคึกคักของนครจิ๋วเหยาทันทีเมื่อคนทั้งสองเดินออกจากในตรอก ภายนอกที่ได้พบเห็นก็คือเสียงอึกทึกความจอแจ ลู่ชวนพาเหยาชื่อหยานได้เดินไปยังร้านที่มาหาอะไรทานเป็นประจำ ลู่ชวนไม่คิดอะไรมาก เหยาชื่อหยานก็ได้หาสนใจสายตาผู้อื่นที่มองมาไม่ คนทั้งสองไม่ทราบว่าได้สร้างความแตกตื่นตกใจให้แก่ผู้อื่นเพียงใดกัน อย่างไรแล้วเหยาชื่อหยานก็กล่าวได้ว่าเป็นมนุษย์โฉมงามล้มเมืองผู้หนึ่ง นี่ ถึงละ ร้านนี้ ลู่ฉุนหยุดยืนที่หน้าร้าน เบื้องหน้าคืออาคารที่กินพื้นที่นับร้อยเมตร อาคารแห่งนี้แบ่งออกเป็น3ชั้น มันเผยออกซึ่งบรรยากาศอันวิจิตรและงดงาม ที่ประตูร้านจะพบเห็นผู้คนสวมใส่ชุดหรูหราเดินเข้าออกกันอย่างมากมาย ด้านบนจะมีป้ายอักษรขนาดใหญ่เขียนเอาไว้ว่าภัตตาคารเซียนวิหกอมตะ ที่แห่งนี้คือภัตตาคารอันดับหนึ่งแห่งนครจิ๋วเหยาที่เจียงเฉิงจินได้กล่าวถึง กับผู้ซึ่งสามารถรับประทานอาหารที่นี้ได้ อย่างน้อยก็ต้องร่ำรวยไม่ใช่น้อย ร้านของลัวชวนเพียงห่างจากภัตตาคารหลังนี้ไม่กี่ร้อยเมตร ไอ้ยา โฉมงามโดยแท้ ประหนึ่งดังทูตในดินแดน นี่ ศิษย์น้อง รับชมทางด้านนั้น สตรีผู้นั้นช่างงดงามยิ่งนัก ศิษย์พี่ยังจะมีผู้ใดงดงามกว่าข้าอีกหรือ ศิษย์น้องหญิง สมควรจะต้องตั้งคำถามล่ะ ศิษย์พี่ เป็นท่านไม่รักข้าแล้ว จึงได้กล่าวเช่นนี้ ขณะนี้ลัวฉวนและเหยาชือหยานได้เดินเข้าไปภายในภัตตาคารเซียนวิหกอมตะ เสียงกระซิบจึงได้ดังตามหลังอย่างไม่ขาด แน่นอนว่าทุกการสนทนาเป็นการกล่าวถึงเหยาชือหยาน ส่วนลัวฉวนนั้นไม่ต่างอะไรกับธาตุอากาศ มันเหมือนกับดวงดาวในฟากฟ้ายามค่ำคืนกับดวงจันทร์ ดวงดาวอย่างไรก็หม่นแสงกว่า นับว่าเป็นโชคดีที่ลัวฉวนไม่สนใจเรื่องราวเหล่านี้ และเหยาชือหยานก็คือผู้ซึ่งเป็นราชวงศ์สัตว์อสูร ดังนั้นจึงไม่คิดสนใจเรื่องราวของโลกผู้ฝึกตนมนุษย์ ทั้งสองได้ถูกนำไปยังที่นั่ง จากนั้นเสียงบรรยากาศการรับประทานภายในภัตตาคารแห่งนี้ค่อยทำให้บรรยากาศนั้นเงียบลง แต่กระนั้นสายตาส่วนใหญ่ก็ยังคงจับจ้องมาทางเหยาฉือหยานอยู่ อีกทางหนึ่ง สายตาส่วนใหญ่ก็ได้เหลือบมองมาทางลัวฉวนด้วยความริษยาโดยเช่นกันไฉนบุรุษเช่นนี้ถึงได้มีสตรีโฉมงามเคียงข้างได้ อีกฝ่ายก็ไม่ใช่หล่อเหลาขนาดนั้นไม่ใช่หรือ หรือนี้แท้จริงคือหล่อเหลาแล้ว หากลัวฉวนทราบความคิดเขาคงจะตอบกลับไปอย่างเฉยเมยว่า <laughs> ใช่ นี่แหละ หล่อล้ำเลิศคำปฐพีแล้ว <laughs> ท่านแขกผู้ทรงเกียรติ ท่านต้องการรับอันใดดีขอรับ ทั้งสองมือนางเรียบร้อย บริกรจึงได้เร่งรีบเข้ามาต้อนรับ ทางร้านมีอาหารแนะนำอะไรบ้าง ลู่ฉวนกล่าวถาม นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มารับประทานอาหารเย็นพร้อมกับเสมียนร้าน ดังนั้นก็ต้องเผยความใจกว้าง นั่นคือสิ่งที่ลัวฉวนคิด ในช่วงที่ผ่านมาผลประกอบการของร้านต้นตำรับเองก็ไม่ใช่น้อย ใน1สัปดาห์ที่ผ่านมาลัวฉวนได้รับส่วนแบ่งจากหุ้นส่วนโดยระบบมาก็มาก และร้านเองก็ได้เลื่อนขึ้นเป็นระดับที่2ผลึกวิญญาณที่ต้องใช้สู่ระดับที่3ยังอีกไกล ดังนั้นในตอนนี้จึงเป็นช่วงที่ควรจะเก็บออมเอาไว้บ้าง แต่คิดใช้บ้างก็ย่อมไม่เสียหายอะไร ในตอนนี้เป้าหมายของเขาคือ 5,000 ผลึกวิญญาณ <coughs> อาหารจานแนะนำของทางร้านเรา นามว่าเกาวิหกอมตะสวรรค์รายรำ วัตถุดิบหลักก็คือสัตว์อสูรระดับคืนต้นกำเนิด และผลผลิตที่เก็บเกี่ยวก็ได้มาจากเทือกเขาจิ่วเหยาขอรับ ขณะที่เสี่ยวเออได้กล่าวคำแนะนำอาหาร สีหน้านั้นก็ต่างเผยซึ่งความภาคภูมิใจ ลู่ชวนพยักหน้ารับโดยไม่คิดกล่าวถามราคา ตกลงตามนั้น นอกจากนี้ขอจานอื่นที่ขึ้นชื่อของทางร้านมาด้วยนะ ของทางร้าน